สวัสดีครับทุกคนวันนี้เอ็มมีของเล่นใหม่มานำเสนอนะครับ อันนี้เอ็มสั่งจาก Shopee นะครับ เป็นตัว บอลนะครับ เอาไว้ อะไร เอาไว้ตอนกิ่งต้นไม้ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ ก่อนอื่นต้องเอาไปใส่ดินก่อนนะครับ ดินเพาะชำทั่วไปเรานี่แหละ แล้วเราจะมาควบกับตัวนี้นะฮะ กับต้นไม้ใบชะพู จะลองตอนใบชะพูแบบใช้บอลนะครับ ใช้ลูกบอลแบบนี้ มันจะมีคลิปล็อกอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีใส่ cable tie มาให้นะครับ เขามี cable tie มาให้เส้นเล็กอยู่เส้นหนึ่งนี่เส้นเล็กแบบนี้เขามีมาให้เขาแถมมาให้เลย อันนี้เอ็มซื้อมาอันละกี่บาทจำไม่ได้นี่ นะครับ หมดนี้มันมีอยู่กี่อัน มีอยู่ 5 อันนะฮะ รวมค่าส่งแล้วก็อยู่ที่ 99 บาทครับ นี่ เดี๋ยวมาลองกันเลยนะ เอากี่อันดีเนาะเดี๋ยวลองก่อน มันมีกี่กิ่งว่า 1 2 3 4 กิ่ง 5 กิ่ง 5 กิ่งพอดีเลย เดี๋ยวลองแค่ 2 อันก่อนแล้วกันเอาใส่ดินก่อนนะครับ โอเค นี่ใส่ดินแบบนี้แล้วนะ นี่เห็นไหม สองฝั่งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราประกบกัน ดินก็มีความชื้นอยู่ เป็นขุยมะพร้าวก็ได้นะครับ หรือจะดินผสมก็ได้นะครับ นี่ อันไหนหัวอันไหนท้ายไม่รู้อะ อันไหนหัวอันไหนท้ายไม่รู้ อ่ะ แป๊บนึงนะครับ หาตำแหน่งของกิ่งก่อนนะครับ แล้วก็วัดเลยแล้วว่าเราจะเอาช่วงไหนของต้นไม้นะครับ ก็ครอบลงไปแบบนี้ แล้วก็กิฟล็อกไว้แบบนี้ ก็ได้อยู่แหละนะ ก็ได้อยู่ <laughs> ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ เดี๋ยวเอาให้ดูเลยให้ดู นี่นะครับ โอเคได้แล้วนี่ มันมีตัวล็อกตรงนี้นะ ถ้าใครไม่ชัวร์นะครับ เอา cable tie ที่ให้มาร้อยตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรารดน้ำลงตรงนี้ เอาน้ำยาเร่งราก B1 นะครับ ผสมน้ำแล้วก็หยดลงไปตรงนี้ ให้มันมีความชื้นในดินหน่อยละกันนะครับ นี่ลองดูว่ารากมันจะออกไวไหมนะฮะ นี่ พอรากมันออกเราก็จะเห็นเหมือนเราใช้ถุงพลาสติกทั่วไปเนาะแล้วพวกนี้มันสามารถเอากลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ renovate ใหม่อีกทีนึงเนี่ยมันก็จะมีรากออกมาถ้ามันติดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนว่า แบบถุงกับแบบอันเนี้ยอันไหนมันจะโอเคกว่ากัน <laughs> ฝากด้วยนะครับ